สวัสดีจิม
สวัสดีครับพี่วันนี้พี่ชวนผมมาเนี่ยมีอะไรให้ผมช่วย
โอ้โห คือบ่อยครั้งอะที่ผมว่าสงสัยมาตลอดเอ๊ะ
สงสัยอะไร
บางคน ห้องน้ำง่ายๆเลยห้องน้ำ ห้องน้ำเออใช่เวลาต่างชาติมาเนี่ยบางคนเรียก restroom แล้วบางคนเรียก toilet
อ๋อโอเคโอเคอ่าเข้าใจละเข้าใจละใช่
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงนะ เอา <coughs> ถ้าใช้คำว่า toilet มันแปลตรงๆว่าส้วม
ส้วมอ๋อหรือส้วมบ้านเราเลย
อ๋อมันตรงตัวไป
toilet อ๋อ
ใช่ก็
where is ส้วมอยู่ไหนว่างั้นเถอะ
ก็แนะนำว่าให้ใช้ restroom จะดีกว่า
อ๋อ restroom และอีกตัวหนึ่งอะไรนะอีกตัวหนึ่งอ่ะเขาเรียก
bathroom
อ๋อ bathroom ถ้า bathroom ถ้าแปลเป็นไทยเป็นอะไร
ถ้า bathroom คำต่อคำก็ห้องอาบน้ำ
bathroom ห้องอาบน้ำอ๋อ bathroom
เพราะส่วนใหญ่คือ
toilet อ๋อโดยส่วนมากเจอ where is toilet อย่างเงี้ยใช่ป่ะอ่า toilet
ได้ where is toilet ใช่ก็ห้องน้ำ
แล้วถ้าอีก where is restroom ไหม เนี่ย
เหมือนกันใช้ได้หมดบางคนก็
อ่าฮะใช้ได้หมด
where is bathroom อย่างนี้เลยใช้ได้หมด
อืม อ๋อโดยส่วนมากสัญชาติไหนเขาใช้กันอ่าอเมริกา
ถ้า toilet จะไปตกเป็นน่าจะเป็นชาวอังกฤษมากกว่า
อ๋ออังกฤษเออ
แต่ restroom จะเป็นน่าจะเป็นอเมริกัน
แล้วก็ออสเตรเลียเนาะใช่ป่ะ
น่าจะ
น่าจะ
แต่ bathroom น่าจะใช้กันทั่วแหละแพร่หลาย
และและอีกตัวหนึ่งที่เห็นจิมเคยคุยบอกว่าเออมันอีกตัวหนึ่งอะที่ไม่ค่อยใช้กันแต่มีใช้บ้างอะไรแบบเนี้ยอะไรนะ
อ๋อที่เคยเจอจากประสบการณ์ก็คือมีคนอินเดียใช้แต่มันเป็นคำพูดของชาวเยอรมัน
อ่าฮะ อ๋อฮะ อ่าฮะ เยอรมันอ๋อ
ก็คือห้องน้ำของเยอรมันเขาจะเขียนเลย WC แต่ออกเสียงว่า WC
อ๋อ อะไรนะเวเวอะไรนะ
บางคน WC ถ้าจำไม่ผิด
เวเซ่อ๋อ
ใช่บางคนก็จะพูด where is WC ก็คือห้องน้ำ
Where is WC แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ยินนะ
ไม่ค่อยได้ยินผมเคยเจอแต่น้อย
โดยเออเคยเจอน้อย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 
น้อยมากน้อยมาก
อ่า
น้อยมากจริงๆแต่มันใช้ได้
โอ้ สุดยอดสุดยอดอืมครับ โอเคขอบคุณมากที่ให้ความรู้วันนี้โอ้โหสุดยอด